คุณชนานนท์จะกินอะไรครับ
ไปกินของทอดครับ
อะไรนะ
ของทอด
วันนี้จะเลี้ยงอะไร
กินของทอด
จะเลี้ยงพี่อะไรของทอดเหรอ
ใช่
สรุปนี่พาฉันมากินข้าวหรือพาฉันหรือมานั่งเล่นโทรศัพท์
อ๋อฟังเพลง
เอาดีๆสรุปจะกินอะไร
ไม่รู้
The Fat Channel เพราะฉันอ้วน
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐.
ท่านบลาตา
ว่าท่านไหนจ้ะ รสชาติเราผู้ใหญ่มาค่ะ
อะไรนะ
รสชาติเราผู้ใหญ่มาค่ะ
จ้ะ พวกศูนย์อาหารมันจะอยู่ฝั่งซ้ายมือค่อยๆดู
อะไรอ่ะ
อยู่ข้างหน้านะต้า
ตลาดอะไร
นี่ไง เนี่ยมันมีที่ให้จอดรถอยู่ก็ไปจอดรถ แต่ไม่รู้มันให้จอดตรงไหนอ่ะแต่มันจอดได้นี่แหละตลาดนี้ในตลาดนี้นี่ถึงแล้วเนี่ย มันจะมีตลาดข้างหน้านี้แล้วก็ตลาดตรงนู้นเดี๋ยวดูตลาดข้างหน้านี้ก่อนมันมีของกินเยอะกว่ากันไง พี่ก็หิวเหมือนกัน คุณชนานนท์จะกินอะไรครับ
ไปกินของทอดครับ
อะไรนะ
ของทอด
วันนี้จะเลี้ยงอะไร
กินของทอด
จะเลี้ยงพี่อะไรของทอดเหรอ
ใช่
ไม่รู้ตลาดอะไรอยู่สะพานควายครับท่านผู้ชมเพิ่งเคยมาเดินครั้งแรกเหมือนกัน แต่พี่ว่าของกินน่าจะเยอะอะไรนะ
จิบเบาไหม <laughs> จิบเบาไหม
จีบาคืออะไรอ่ะ ซื้อมานั่งกินเหรอ
อ้าวหนูได้จีเบียร์
เอาซื้อกินเหรอพี่กินไม่เป็น
อ้าวกินไม่เป็นเหรอ
เอาก็กูคนมากินไง
โอ้ my god
อะไรนะ จะกินอะไร อยากกินของทอดกูสิพากินอย่างนอกของทอดไม่จะตีนกูเลยละทอด หอยทอดไหม แต่ถ้าตรงนี้ไม่มีที่จะกินก็ไปดูฝั่งโน้นมันจะมี ตลาดอีก นี่ของทอดนี่ไง มันไม่มีที่นั่งไง สรุปนี่พาฉันมากินข้าวหรือพาฉันหรือมานั่งเล่นโทรศัพท์
อ๋อฟังเพลง
เอาดีๆสุจะกินอะไร
ไม่รู้
เอาสู่คือสู่บ่หูเอาสู่ภาพกูมาตั้งไก่แม่
ก็พี่พาผมมาพี่ก็ต้องแนะนำกินอะไร
เอากระสู้ว่าสุอยากกินของทอดสุก็ไปกินของทอดแม่ นี่ไงที่ฉันบอกเธอเนี้ยร้านเนี้ย โตเกียวโตเกียวเนี่ย เซิร์ฟสิกินยัง ถ้าบอกกินกูพากลับเด้
แป๊บนึงครับ ก่อนวันนี้ก่อน
ต่ออะไรอีก เอาแม่ ไปแม่
แป๊บนะครับ